ธรรมนี้ดี ณ ที่นี้มีสิ่งดีมาแบ่งปัน
ช่วงโควิดเป็นต้นมาที่วัดญาณเวศกวันก็จัดกิจกรรมที่วัดได้ไม่เต็มที่บทบาทหน้าที่ที่พระจะบอกเล่าสื่อสารธรรมะกับโยมก็ ติดขัด แต่ว่าก็เป็นโอกาสที่ทำให้มีพุทธบริษัทญาติโยมที่พอมีความรู้มาช่วยกัน ก็เลยจัดตั้งวางระบบในการสื่อสารและจัดกิจกรรมผ่านช่องทางออนไลน์ จนปัจจุบันก็กลายเป็นทั้งเว็บไซต์ YouTube SoundCloud Podcast ในชื่อว่าญาณเวศออนไลน์ ท่านใดสนใจก็ลองไปค้นหาติดตามแล้วก็ใช้ประโยชน์ อย่างที่ว่าว่า เราก็มาช่วยกันในการศึกษาปฏิบัติพัฒนาชีวิต นี่คือหน้าที่ชาวพุทธเลยนะโยมนะ หน้าที่ของเราไม่ใช่เพียงแค่การมาถวายทานเท่านั้น หน้าที่ของเราไม่ใช่เพียงแค่สนับสนุนให้พระมีเรี่ยวแรง มีกำลังไปศึกษาพัฒนาหาความรู้ แต่พัฒนาความรู้แล้วเนี่ยพระก็ต้องมาบอกสอนมาชวนญาติโยมให้ปฏิบัติไปด้วยกันนะโยมนะ อย่าให้พระเป็นฝ่ายปฏิบัติฝ่ายเดียวแล้วโยมเป็นฝ่ายส่งเสบียงอาหารเท่านั้น ถ้าเปรียบเหมือนกองทัพเราก็ต้องรบไปด้วยกันนะโยมนะ อย่าให้พระเป็นทัพหน้าแล้วโยมเป็นแต่ฝ่ายเสบียงเท่านั้น ก็จะมีรายการหนึ่งชื่อว่า ธรรมนี้ดี ก็ชวนโยมได้ ติดตามเรียนรู้ร่วมกัน วันนี้อยากชวนโยมลอง กลับมาทบทวนสิ่งที่เราทำ อยู่แล้วเป็นประจำพอดีเมื่อวานนี้มี เด็กนักเรียน น้องๆมานั่งคุยธรรมะที่วัด โยมก็ตั้งคำถามน่าสนใจนะว่าการตักบาตรเนี่ย มีจุดประสงค์เพื่ออะไร ตักบาตรแบบไหนถูกแบบไหนผิด เอออาตมาก็ บวชมา เดินรับ บิณฑบาตโยมมาหลายปีเนาะ ยังไม่เคยได้ตอบคำถามนี้ชัดๆเหมือนกันว่า นักเรียนที่ถามเนี่ยผู้ถามเนี่ยเป็นนักเรียนในโรงเรียนนานาชาติแต่เป็นคนไทยนะ เออก็อาจจะทำให้มีมุมมองที่ จะเรียกว่า เป็นคน in group ในเชิงสังคมศาสตร์ก็ไม่เชิง จะว่าเป็น out group ก็ไม่ใช่ นะคือเป็นคนไทยที่มองดูวัฒนธรรมไทยด้วยสายตาของนักเรียนนานาชาติ คือถ้าเป็นคนต่างชาติมองคนไทยใส่บาตรก็อาจจะ สงสัยหรือไม่เข้าใจไปเสียเลย ถ้าเป็นคนไทยใส่บาตรทุกวันก็อาจจะไม่ตั้งคำถามนะ แต่พอเป็นนักเรียนนานาชาติเนี่ย ซึ่งที่บ้านเขาก็ใส่บาตรตัวเขาเองก็นานๆใส่ครั้ง แล้วก็มองเห็นคุณลุงคุณป้าใส่บาตรกันบ่อยๆเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามนะว่าใส่บาตรทำไม ใส่บาตรยังไงถูกยังไงผิด เมื่อมีโอกาสได้สนทนาพูดคุยกับโยมนักเรียนเนี่ยก็ทำให้อาตมาก็ได้กลับมาทบทวนเหมือนกันว่าจุดมุ่งหมายของการใส่บาตรที่แท้คืออะไร อาตมาก็ลองถามว่าแล้วนักเรียนเข้าใจยังไง นักเรียนท่านนั้นก็ตอบว่าการใส่บาตรก็คือการได้มาอนุเคราะห์ให้พระได้ มีอาหารรับประทานเพื่อที่จะได้ไปดำรงชีวิต ได้ปฏิบัติหน้าที่ทำหน้าที่ของท่านต่อไป โอ้คำตอบของเด็กนักเรียนก็เข้าทีดีนะโยมนะ ดีนักเรียนไม่ตอบว่าใส่บาตรเพื่อเราจะได้ขึ้นสวรรค์หรือว่าเราจะได้ถูกหวยนะ ซึ่งก็ไม่แน่นะก็อาจจะเป็นจุดประสงค์ของการใส่บาตรของ ญาติโยมเหมือนกันนะ แต่ว่านักเรียนตอบแบบนี้ อาตมาก็อนุโมทนาว่าเป็นคำตอบที่ ดีทีเดียวล่ะ แต่ถ้าถามต่อไปอีกว่าแล้วพระที่รับอาหารบิณฑบาตนั้นเนี่ย รับอาหารบิณฑบาตเพื่ออะไร ก็จะพบหลักการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังในเรื่องราวเหล่านี้อีกชั้นหนึ่งก็คือว่าการที่พระรับอาหารบิณฑบาตก็ไม่ใช่เพียงเพื่อกินอิ่มท้องเท่านั้น เพราะถ้าพระรับบิณฑบาตเพียงเพื่อกินอิ่มท้อง การรับบิณฑบาตนั้นก็ไม่ต่างอะไรจากการขอทาน เพราะการขอทานก็คือการขออาหารกินเพื่ออิ่มท้องเหมือนกัน แต่จะว่าไปแล้วจริงๆพระก็ขออาหารกินจริงๆล่ะก็เป็นการขอทานก็ไม่ถูกก็ไม่ผิดอ่ะ การขอขออาหารกินนั่นแหละ เพียงแต่ว่าความแตกต่างอย่างสำคัญในเรื่องนี้ก็คือว่าการที่พระรับอาหารจากโยมนั้นไม่ได้เป็นการไปขอเสียโดยตรงว่าเธอต้องให้ฉันนะ เพียงแต่เป็นการเปิดโอกาสว่าถ้าญาติโยมท่านใด อยากจะให้ก็ให้ ไม่ให้ ก็ไม่ว่าแล้วก็ไม่เอ่ยปากขอว่าอยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ สิ่งสำคัญอีกประการก็คือว่าเมื่อพระรับอาหารบิณฑบาตมาแล้ว พิจารณาฉันแล้ว ก็ไม่ใช่ฉันเพื่อที่จะอิ่มท้องเท่านั้น แต่มีจุดประสงค์ของการฉันเพื่อที่จะได้ศึกษา ทำความเข้าใจพุทธศาสนา และ นำเอาความเข้าใจนั้นนำเอาประโยชน์ที่ได้นั้น ไปบอกต่อช่วยเหลือต่อสังคมด้วย หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เน้นหลักเรื่องนี้ว่าเป็นหลักการพึ่งพิงซึ่งกันและกัน อัญโยญนิสิตา การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ระหว่าง พุทธบริษัทฝ่ายนักบวช กับฝ่ายคฤหัสถ์ คือนักบวชในทางพระพุทธศาสนานี้ ไม่ใช่ฤาษีชีไพรนะโยม อย่าไปเข้าใจผิดว่านักบวชในพุทธศาสนา คือฤาษีที่ ไม่เอาแล้วกับสังคม เบื่อหน่ายสังคมก็เลยบวช แล้วก็ไปอยู่ป่าอยู่ถ้ำ ปลูกเผือกปลูกมัน เก็บผลไม้ที่ร่วงหล่นกิน ไม่เกี่ยวข้องกับชาวบ้านญาติโยม ลัทธินั้นไม่เรียกว่าพุทธศาสนานะโยมลัทธินั้นเรียกว่าลัทธิฤาษี asceticism ไม่ใช่ Buddhism ลัทธิฤาษีนั้นเนี่ยเขาแยกขาดจากสังคมมุ่งหวังจะอยู่สงบโดยลำพัง ซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียแบบของท่าน แต่แนวทางปฏิบัติในสังคมพุทธที่พระพุทธเจ้าได้ทรงออกแบบจัดตั้งวางระบบสังฆะ ไม่ได้เป็นเช่นนั้น คือในพุทธศาสนานั้นเนี่ยพระกับโยมอยู่แยกกันไม่ได้ เราต้องอาศัยซึ่งกันและกัน พระนั้นไม่ได้ประกอบอาชีพไม่ได้ปลูกข้าวไม่ได้ปลูกมัน ไม่ไปเดินเก็บอาหารกินเอง แม้จะไปอยู่ในที่สงบสงัดท่านก็อยู่ชายป่าไม่ได้เข้าไปในป่าลึกๆแต่อยู่ชายป่าเพื่อที่ว่า จะสามารถเดินออกมาพบปะญาติโยมในชุมชนอย่างน้อยปัจจัยสี่ก็ต้องอาศัยญาติโยม จะกินอาหารก็ต้องมีโยมถวายบิณฑบาต ใส่บาตรหรือนิมนต์ไปฉัน เสื้อผ้าก็ต้อง อาศัยเก็บเอาจากที่ญาติโยมทิ้งแล้วบ้าง เอาไปตัดไปซักไปเย็บไปย้อมทำเป็นผ้าจีวร หรือถ้าโยมมีศรัทธาก็ถวายผ้าที่ทำเรียบร้อยแล้วก็ได้ที่อยู่อาศัยก็ต้องอยู่ตามโคนไม้ แต่ถ้าโยมมีศรัทธา จะอนุเคราะห์ ถวายสถานที่ให้อยู่ทำกุฏิที่พัก ก็ได้ นั่นแสดงว่า วิถีชีวิตของพระปัจจัยสี่การดำรงชีวิตนั้นจะเป็นไปได้เนี่ยจำเป็นต้องอาศัยญาติโยม ก็เป็นการผูกสัมพันธ์กัน แล้วถ้าเกิดว่าพระทำตัวไม่ดีไม่น่าเคารพไม่เหมาะไม่สม ญาติโยมก็มีสิทธิ์ที่จะ แสดงออกบอกกล่าว ว่าพระคุณเจ้าทำอย่างนี้ไม่เหมาะไม่ควรเลยแต่การบอกกล่าวนั้นก็ไม่ใช่บอกด้วยความโกรธเกลียดชิงชัง ไม่ได้บอกด้วยความแค้นเคืองที่จะ เอาเป็นเอาตาย แต่บอกด้วยในฐานะกัลยาณมิตร ที่อยากให้ ทุกคนในระบบพุทธศาสนาเนี่ยได้รับประโยชน์ โยมลองนึกภาพนะพุทธศาสนาเนี่ยคือพื้นที่ในการฝึกฝน ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นโยมเนี่ยเรามารู้จักเรามาใช้ประโยชน์จากพุทธศาสนาเนี่ยก็เพื่อที่เราจะได้เป็นคนดีขึ้นไม่ใช่หรือ พระเนี่ย ยกตัวอย่างอาตมาเองเนี่ยบวชมาปุ๊บโกนหัวห่มผ้าเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่ากิเลสมันจะหลุดไปตามผมที่โกนนะ แต่มันต้องอาศัยเวลาและการฝึกฝนเอาละบางคนก็ใช้เวลาน้อยบางคนก็ต้องใช้เวลามาก แต่เราจะไปหวังว่าโกนหัวปุ๊บห่มผ้าปั๊บแล้วก็จะบรรลุกิเลสหมดทันทีนั้นคงจะคาดหวังเช่นนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นทั้งพระทั้งโยมที่เข้ามาฝึกฝนในพุทธศาสนาก็คือพื้นที่ในการฝึกหัด เมื่อโยมเห็นว่าพระบางรูปบางองค์บางท่าน หรือสมมุติว่าเป็นอาตมาเองเนี่ย ทำอะไรไม่เหมาะไม่สมเอ๊ะท่านพูดอย่างนี้น่าจะไม่ใช่นะมันอย่างนี้หรือเปล่า เอ๊ะที่ท่านทำอย่างนี้มันดูแล้วไม่เหมาะเลยพระคุณเจ้า ก็บอกกล่าวกัน แม้ในพุทธประวัติ ก็เคยมี มหาอุบาสกอุบาสิกาที่ไปวัดแล้วเห็นว่าพระ ทำอย่างนั้นอย่างนี้น่าจะไม่เหมาะไม่สม ก็ปรึกษาหารือคุยกันแล้วก็ค่อยหาทางช่วยกันปรับปรุงให้เหมาะสมยิ่งขึ้น อย่างนางวิสาขาเข้าไปในวัดเห็นพระส่งน้ำอาบน้ำกันสมัยนั้นยังไม่มีผ้าอาบน้ำฝน เห็นแล้วก็ดูไม่เหมาะไม่งาม ก็ช่วยกันคิดว่าเอ๊ะจะปรับยังไงจะทำยังไง จนพระพุทธเจ้ามีพุทธานุญาตให้พระใช้ผ้าอาบน้ำฝน ก็ช่วยกันคิด หรือแม้แต่ในคราวกรุงโคสัมพี ชาวบ้านเห็นพระทะเลาะวิวาทกันขัดแย้งกันเป็นฝักเป็นฝ่าย พระพุทธเจ้าทรงตักเตือนแล้วพระพระภิกษุก็ยังไม่รับฟังด้วยดี ชาวบ้านพิจารณาด้วยปัญญาว่าอย่างนี้ไม่เหมาะไม่สมเลยก็ต้องแสดงอาการบอกให้รู้ว่า พระคุณเจ้าแบบนี้ไม่เหมาะนะ ชาวบ้านก็คว่ำบาตรนะโยมไม่ใส่บาตร เพราะฉะนั้น สัมพันธภาพและความเชื่อมโยงกันระหว่างพระกับโยมเนี่ย เราไม่แยกขาดจากกัน และที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าเมื่อพระได้รับอาหารไปศึกษาปฏิบัติ เข้าใจธรรมะมากน้อยตามกำลังของท่านแล้วเนี่ย ท่านก็มีหน้าที่ ที่จะต้องบอกกล่าวธรรมะแก่ญาติโยม ญาติโยมก็เปิดโอกาสที่จะรับฟังมาศึกษามาปฏิบัติ ตรงนี้ก็สำคัญนะโยม ถ้าพระ ฉันอาหารใช้ปัจจัยสี่แล้วไม่ศึกษาธรรมไม่ปฏิบัติธรรมไม่มาบอกสอนพระก็ผิด ไม่ทำหน้าที่ ถ้าโยมมาถวายอาหารอย่างเดียวเลยแต่ไม่ฟังธรรมเลยไม่มาร่วมกิจกรรมไม่มาฟังธรรมไม่อ่านหนังสือไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติไม่รักษาศีล อันนี้ก็ต้องเรียกว่าโยมไม่ทำหน้าที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เรากลับมาทบทวนหลักการนี้จากคำถามของน้องนักเรียนโรงเรียนนานาชาติเนี่ย น่าจะชวนให้พวกเราชาวพุทธ ไม่ว่าจะเป็นพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ได้มาทบทวนบทบาทหน้าที่ของพวกเราที่มีหน้าที่ซึ่งกันและกัน ทั้งในการถวายปัจจัยสี่แก่พระ แก่นักบวช ในขณะเดียวกันก็มาร่วมกันศึกษาปฏิบัติ เพื่อพัฒนาชีวิตของเรา แล้วเมื่อเราพัฒนาจิตใจปัญญาพฤติกรรมของเราดีเราจะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆในการสร้างสรรค์สังคมให้ดีงามขึ้นเหมือนอย่างที่เมื่อตอนต้นโยมช่วยกันสร้างความเงียบสงบ ในศาลาแห่งนี้ ความเงียบสงบในศาลานี้จะเกิดขึ้นโดยใครคนใดคนเดียวไม่ได้เลย แต่เราทุกคนช่วยกันคนละนิด ความเงียบความสงบจึงเกิดขึ้นฉันใด ความสุขสันติในสังคมก็เช่นนั้น เราทุกคนมีส่วนร่วมกันสร้างแม้เราคนเดียวสร้างไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง ความสงบสันติของสังคมก็เกิดขึ้นไม่ได้ ในพุทธศาสนาก็เหมือนกันพุทธบริษัท ทั้งพระทั้งโยมก็ต้องช่วยกัน ถ้าเราไม่ช่วยกันศึกษาธรรมะปฏิบัติคำสอนพุทธศาสนาก็ดำรงยั่งยืนอยู่ต่อไปไม่ได้ ถ้าเราเห็น ว่าโยมทำอะไรไม่ถูกพระทำอะไรไม่ต้องแล้วเราไม่ตักเตือนบอกกันด้วยดี พุทธบริษัทก็จะไม่เข้มแข็ง ในขณะเดียวกันถ้า เราเห็นว่าใครทำไม่ถูกไม่ต้องแล้วเราก็เอาแต่ตำหนิติโทษโดยไม่บอกกันด้วยดีไม่กลับมาพิจารณาปรับปรุงที่ตัวเรา บอกกันด่ากันด้วยโทสะด้วยความแค้นเคืองพุทธบริษัทก็จะดำรงอยู่มั่นคงไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้โยมมาวัดแล้วก็อยากเชิญชวนให้พวกเราได้กลับมาทบทวนหลักของการเป็นพุทธบริษัท เมื่อเข้าใจหลักการชัดแล้วเราก็จะได้ลงมือปฏิบัติทั้งด้วยการให้ทานการรักษาศีลการฟังธรรมแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันรวมทั้งยังมีกิจกรรมธรรมะให้โยมได้ศึกษาร่วมกิจกรรมและพัฒนาตนทั้งที่วัดและทางออนไลน์ ต่อไป